ขั้วโลกเหนือหรือว่าอาร์กติกนะคะกำลังจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโลกยุคใหม่ในเวลานี้แล้วล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านรัสเซียก็เตรียมเปิดให้บริการอินเทอร์เน็ตในขั้วโลกเหนือแล้วนะคะ โดยจะเริ่มต้นขึ้นในปี หกเก้า เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะได้เห็นข่าวความเคลื่อนไหวนะคะ เจ้าอาร์กติกเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าขั้วโลกเหนือเนี่ยนะคะ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ จะเป็นดินแดนแห่งความรุ่งเรืองแห่งใหม่แทนที่ขั้วโลกเก่าของตะวันตกแล้วก็สหรัฐรวมทั้งยุโรปด้วยนะคะ ดินแดนแห่งนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยกำลังจะมีความทันสมัย แล้วก็จะมีความรุ่งเรืองมากๆทีเดียวละค่ะ จากที่เราเห็นข่าวกันนะคะ ทางด้านของอินเดียเองก็จับมือรัสเซียนะคะ แล้วก็จีนด้วยละค่ะที่จะทำให้อาร์กติกนะคะ เป็นดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีสันติภาพที่แท้จริงด้วยค่ะ ดินแดนแห่งนี้นะคะ จะปลอดดอลลาร์ค่ะ จะมีการใช้สกุลเงินอื่นๆเข้ามาแทนที่นะคะ แล้วก็จะเป็นดินแดนแห่งการแบ่งปันที่แท้จริงละค่ะ อินเดียเองนะคะ ก็เก่งเรื่องของ ไอ ที กับ เอ ไอ นะคะ เช่นเดียวกับจีนแล้วก็รัสเซียเลยละค่ะ ก็จะมาช่วยกันพัฒนาดินแดนแห่งนี้ให้เป็นที่ที่น่าอยู่ทีเดียวละค่ะล่าสุดนะคะ ทางด้านของสำนักข่าวซินหัวก็ได้รายงานนะคะ ว่าทางด้านของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะ เตรียมพร้อมที่จะให้บริการอินเทอร์เน็ตในขั้วโลกเหนือแล้วนะคะ โดยรายงานจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ ว่าทางด้านของ Sphere Congress เนี่ยนะคะ สำนักงานประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะคะ ระบุว่าดาวเทียม Skif ของโครงการ Sphere เนี่ยนะคะ จะเริ่มต้นให้บริการอินเทอร์เน็ตในภูมิภาคอาร์กติก หรือว่าขั้วโลกเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แล้วล่ะค่ะ ก็เลยหยิบภาพมาฝากกันนะคะ เป็นการกำลังเตรียมงาน มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตอยู่นี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าในเวลานี้นะคะ ในทางปฏิบัติเนี่ย การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของขั้วโลกเหนือได้เนี่ย จะต้องผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดาวเทียมของสหรัฐเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เครือข่ายการให้บริการเนี่ยทั้งช้าแล้วก็มีราคาแพงมากทีเดียวละค่ะ รัสเซียเองนะคะ ก็เลยประสบความสำเร็จในการที่จะส่งดาวเทียม Skif D ขึ้นสู่วงโคจรโดยใช้จรวดขนส่งโซยุส สองจุดหนึ่ง บี เนี่ยนะคะ เมื่อเดือนตุลาคมปี หกห้า ค่ะ แล้วก็ยังมีวางแผนการวางแผนงานที่จะเตรียมส่งดาวเทียม Skif ขึ้นสู่วงโคจรเพิ่มอีกอย่างน้อย แปด ดวงเลยนะคะ เพื่อที่จะสร้างกลุ่มดาวเทียมสื่อสารในอนาคตเนี่ยแหละค่ะ